โอ้โห
ได้สวย
โอ้โห โอ้ เอาคุณนะครับพี่น้องขึ้นหัวปั๊บปั๊บ โอ้ ใส่สวย โอ้โหเบื่อนะโอ้ยพี่น้องต่อหน้าต่อตาครับเฮ้ยหลุด
โอ้ ย
โอ้ยเสียดายแต่วันนี้เปิดตู้เป็นไงไหม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านครับผม พบพ้อกับบ่าวนครวังครับ ในมือฝนตกครับมื้อนี้ <laughs> สิพาพี่น้องมาตกปลาครับ หมายเก่าโอ้ที่แรก ตั้งใจว่าสิมาฝนท่านตกครับ พอมาฮอดแล้วก็โอ้ตกโลดบัดนี้เบิ่งดูพุ่นนะ เบิ่งดูพี่น้องฝนลินมากับเซียนนเรศครับ นะครับนั่งอยู่ใต้ห่มไม้พุ่นละ ปลาเริ่มกินแล้วล่ะครับบริไทยได้มาแล้วพอสมควรแล้วแหละ ฝนมันตกครับทายยาก เอาลุ้นกันครับว่าจะได้ไล่ไปได้ไหมนี่ นะครับพี่น้องรอชมครับผม นะครับพี่น้องวิธีการแซงเงียกับแบบเก้าครับมื้อนี้ เกี่ยวขนมปัง เกี่ยวขนมปังแล้วก็ เอา เงียอย่างเงียห้ำ
เดียครับ
เหยื่อปรุง <laughs> เหยื่อหมักสูตรเด็ดครับอีเขียวครับมื้อนี้สีเขียวเลยครับพี่น้อง อีเขียวสีเขียว
สีตุ้งติ่ง
สีตุ่งติ่งครับ เอา แล้วก็โยนไป โยนไปกับบ่ไกลครับ นี่ครับไกลๆนึงเลย ประมาณ 4-5 เมตรนี่แหละครับ
โอ้ถึงหรอก 3 เมตร
นี่นะครับ ฝนกระตกพอท่านเศร้าอยู่ตอนนี้ โอ้ยว่ะ ดีครับบ่ฮ้อนเนาะ <laughs>
บ่แม่นมันของมันของ
ดึงอีกแล้ว ดึงอีกแล้วโอ้ยบ่แม่นปลาครับ สงสัยสิเป็น ของไม่
กิ่งไม้ เอาไหมครับ
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ดึงได้แน่บ่ได้แน่แหละครับพี่น้อง เอาไหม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 
เหมือนปลาย เหมือนปลายด้วยบางที
เอา ดึงแล้ว <laughs> เป็นไงหมานวะ ได้ตัววะเนาะคือส่งดึงแห้ง โอ้โห
ได้สวย
โอ้โห โอ้ เอาคุณนะครับพี่น้องขึ้นหัวปั๊บปั๊บ โอ้ ใส่สวย โอ้โหเบิ่งนะ
โอ้ย
พี่น้องต่อหน้าต่อตาครับเฮ้ยหลุด โอ้ยเสียดายแต่วันนี้เปิดตัวบักใหญ่ไหม นี่นะครับพี่น้องพ่อมันตัวใหญ่หลายมันเอายากไหม โอ้ยเสียดายเสียดายปัดปัดปัด โอ้ยตัวน้อยครับเมื่อกี้นี่ มันซ้ำเกือบฝ่ามือหมดแล้วครับ โอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ปลากระมังครับ
แก่มือแก่มือ ฝาอีแปงครับปากกระมัง โอ้ยหมดเสียดายเนาะแบบนี้เนาะ ได้ดึงอีกแล้วโอ้ยคือตัวหน่อยแท้ <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยใหญ่ปานไหนครับ แต่ก็ยังมีแต้ม โอ้นะฝนกระตก แห้งเขาแห้งเขา <laughs> บรรยากาศดีขนาดครับพี่น้องเย็นสบาย บรรยากาศดี เอาผมลุยต่อ พี่น้อง ขั้นสายมีปฏิกิริยาครับนึดนึดนึด มาสิลองซับเบิง สิมีโตบ่
ยัง
เอา
กำลังตอด
จอบอยู่ครับจอบอยู่
เล่งและขั้นซ้ายและขั้นขวากิน
อย่าว่าเนี่ย ขั้นขวานี่ตีไกลครับตีไปเวลากลางซี่ แต่ขั้นซ้ายนี่ตีไกลๆ มีปฏิกิริยาบ่ว่า เมื่อกี้นี่ส่งสีดึงเนี่ย แล้วก็มิดอึ๊บเอา
ไม่มีครับ
โอ้ยบ่ทันครับนี่แหละพี่น้อง ลังเทื่อกับท่านลังเทื่อกับบ่ทันครับ ปลามาตกอยู่ซี่ทุกมือนี่ต้องใส่วิธีนี้ครับก็คือ เบิ่งจังหวะมันครับคันมันดึงจักหน้อยนี่เบ็ดมีปฏิกิริยานี่ต้องวัดเลยครับ จังมีโอกาสได้สิร้อยมันกินจนดึงเบ็ดนี่โอ้ยากอยู่ครับ ว่าได้ปลาแท้ๆก็เลยต้องใส่วิธีนี้แหละครับเอาลุ้นต่อว่าเป็นหยัง ครับปั่นใส่ปั่นใส่กัน นี่ปั่นใส่ดวงเบ็ด ก็โยนไปตัวบันนี้
3 เมตร
วับ แป๊วนี่แหละครับระยะ
3 เมตร 4 เมตร
3 เมตร 4 เมตร ลุ้นต่อครับ
อ้ายยังนี่
<laughs> โอ้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
โอ้ยเอา
ได้มาแล้ว เปียกหอย <laughs> ดึงมาบักแห้งว่าเป็นปลากินบัดได้โอ้ได้หอย
มันก็ดึงโยกกันไหมตึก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 ก็มีหอยปะ
คือจะได้หอยมาได้ยังไงวะเบิ่งเนี่ย
หอยใส่
ได้ฮอตหอยไส้ไปเนาะตกปลาแนวใดนี่โอ้ยเงินแพงแท้เนาะบัดนี้เนาะ ตาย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  พาพี่น้องมาเบิ่งปลาน้อยครับ เบิ่งดูนั่นนะโอ้หลายขนาดครับ โยนเงียลงไป คุณครับ โอ้หลายขนาดครับ เองได้จังสีออกมันได้นี่ <laughs> มกเอาไปมกจักหน่อยหนึ่งอย่างนี้ครับมึงเนาะหลายแห้งครับ เต็มอยู่ครับ อยู่หิมน้ำครับ โยนเงียลงไปให้มันนี่โอ้มักหลายคุณน่ะ ลุ่มกันเป็นร้อยโตครับ สุดยอดสุดยอด เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วพี่น้องคาดว่า ใส่ล่ะ อู้เฮ้ยอย่าหลุดอีกแล้วบัดนี้
<laughs>
<laughs> นี่ครับพี่น้องป๊าดตัวเงี้ยได้ปะ
โอ้เกือบรถเดี๋ยวติดนิดเดียว
ปลายัง
ปลากำมัง
กะมังคือเก่า
ครับ
ใส่หันมาเบิ่งดู ตัวงามบ่ นี่ครับพี่น้องป๊าดเต็มฝ่ามือเลยครับ โอ้ยใส่สวยขนาดเอา ฝนตกก็กิน ดุนต่อครับผม ดึงอีกแล้ว มีบ่
มีครับมี
มีอยู่เด้อย่าหลุดเด้อ <laughs> ย่านได้หลุดนี่ครับพี่น้องโอ้ส่งถึงแห้งโอ้ย ขาวมันลาน ใส่ก็งามดีเลยวะ
วันนี้ตัวเท่าๆกันหมดเลยวะ
มือนี้ไหม ปาดเบิ่งป่าครับ
ครับ ครับเต็มฝ่ามือ
เขื่อนยังเกาะโอ้ย นี่
ปลากระมัง
ปลากระมัง
ครับ
ปลาอีแปง นี่นะครับมีรุ่นนี่ครับมือนี้ ตัวน้อยๆก็มีอยู่หรอวะ <laughs> กระติดมานำอยู่ตัวน้อยๆแต่ส่วนใหญ่กับตัวใหญ่อยู่ครับตัวงาม
พระกันว่าอะไร
เอารุ่นเงาๆตามหาแต่ ปลาอีเพียนี่แหละปลาเพีย
ปลาเพียได้แล้วครับแต่บ่ได้ไทย
<laughs> ปลาเพียนี่ได้ไปตัวนึงแล้วครับพี่น้องแต่ว่าไทยประท่านมันฝนตกเนาะ สุดละสรุปผลงานจังให้พี่น้องเบิ่งปลาเพียปลาอีกำ เอา ถ้าเบิ่งสิมีให้พี่น้องเบิ่งอีกบ่ ดึงอีกแล้วพี่น้อง ใส่เบิ่งดู
โอ้โห มีไซส์อยู่ตัวนี้ไซส์สวย
โอ้โหโหดึงแห้งบ่ โอ
แป่งโอ้ยคันไก่ก็กินอ่ะ
้ เฮ้อทั้งใจกระดึง อีกขั้นหนึ่งกระดึงครับพี่น้องป๊อดตัวนี้แห้ง
โอ้ท่าน นี่เดี๋ยว
ป๊าด ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
คันไก่ก็กิน
อ๋อขั้นไก่ก็กินครับพี่น้องมานี่เอาพุ่นน่ะ <laughs> ขั้นนั้นตีไก่ครับเมื่อกี้นี่ตีไปกลางซี่พุ่นน่ะกระชากแล้วเอาตัวนี้ก็ติด <laughs> เอาไงบัดนี้ <laughs> ท่านบ่ฮึบอยู่วะ
บ่แน่ใจ
เอาไม่แน่ใจครับผม วัดเบิ่งก่อน
โอ้ยโอ้อยู่
ฮะอยู่เสยอ่ะ
โอ้ยรุดเลยดิวะ
เอาอยู่หรือหลุด
มีปลาป่ะนี่
หลุดหรือเปล่า
รุดแล้ววะ
โอ้หลุดครับดึง
อุ้ยรุดป่ะนี่ได้มีอยู่
เอาโอ้ย
โอ้ยปลาขยง
ตีไก่ได้ปลากระแยงครับโอ้สองขั้นติดเลยครับพี่น้องมึงดูนี่ เบิ่งเนี่ยปลากระแยงครับปลากระแยงกับใส่กำลังกินนี่แหละ
ขยงครับ
โอ้ยสองขั้นลวดครับนี่แหละ ยามมันกินครับ ฝนก็ส่งเบาเบาเม็ดลงครับพี่น้องปลาก็เลยกิน เอาหมาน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  สุดยอดสุดยอด
ก็ต่ออยู่เปิดแล้ว
ตัวสายมีอาการ
ขวา
ทางขวาดิเอา
ว่ามีโอ้
วัดเบิ่งครับ เอา บ่มีก็เป็นหยังว่าสิเก็บแล้วครับพี่น้องมันค่ำแล้ว
ทำแล้วครับ
ลองวัดเบิ่ง อ๋อเก็บก่อนเก็บก่อน เหลืออีกขั้นนี้ก็มีปฏิกิริยาอยู่เด้ ส่ง ดึงเบ็ดอยู่ ส่งคำแล้วพี่น้องโอ้พนักสิ6 โมงแล้วครับ เอาอันนี้ก็ดึงแล้วกัน
ไม่มีครับ
บ่มีกัน เอาเรียบร้อยตัวสั่น
พอแต่
พอก่อนสำนีก่อนมื้อนี้ฝนก็ส่ง เบาลงแล้วล่ะครับแต่ว่ามันค่ำเนาะ เดี๋ยวสิเก็บกลับแล้วครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็เท่า6 โมงแล้วนะ
6 โมงแล้วเดี๋ยวสิสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งครับผม เอาเซียนอเลด พาไปเบิ่งเนาะ มื้อนี้ผลประกอบการเฮาเป็นจังได
โอ้ทุลักทุเลเลยวะ
<laughs> นะครับกำลังลงไปเอาเดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งครับ น่าสิได้หลายอยู่เด้ครับพี่น้องคาดว่า
เป็นก็โตเลยนะ
10 กว่าตัวว่าซั่น โอ้ฟังเสียงเปียง ใส่มีปลาอย่างเนี้ย เดี๋ยวพี่น้องเอาพี่โอ้เป็นไงพี่น้อง มีหอดปลาเพียด้วยครับ ปลาอีกำครับแล้วก็ปลา อีแปง โอ้หลาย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 เอา อย่างไรก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวนครวังด้วยครับ อีพี่นาจะพาไปเฮ็ดภารกิจหยังจังรอติดตามครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ไปครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานในเบื้องอยู่บ้านอีกที่ครับ